วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่หี ไม่เข้าใจจริงๆเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ตะโกนหาสรรหาแต่หี เอ้ยตายแล้ว ดูธรรมะธรรมโมมังดี ดูปรัชญาคำคม วิถีชีวิตปรัชญาข่มใจข่มกิเลสตัณหา ดูเป็นบ้างหรือเปล่า ดูแต่หี คนที่ไหนพวกท่านเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไรเกิด วันไหนเกิดปีไหนเกิดปีจอหรือปีอะไรผมไม่เข้าใจ <laughs> ตายแล้วทำงานทั้งวันหีโผล่ทั้งวันเลย <laughs> ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย โอ้ยตายแล้วพวกท่านมวยมาแล้วก่อนนะดูหีพี่ก่อนเขาจะดูมวย